ก็ขอสวัสดีครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งมาชมสมุนไพร ที่อยู่ข้างทางนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ นี่ คือต้นนี้ครับ ต้นสังกรณี นะครับ ก็ ผมก็ไปเอาต้นไม้ต้นนี้ไปลงให้ ทางหมอยาเขาดูว่าเป็นต้นอะไรนะครับ เขาบอกว่าเป็นต้นสังกรณีหรือฟางตูดแฉะ ครับ อันนี้เป็นของป่า ขึ้นข้างทาง นะครับ ดูลักษณะ ใบนะครับ ลักษณะใบ อันนี้เป็นอยู่ส่วนของเม็ด นะครับ นี่ดอก ดูดอกครับ ดอกสีม่วง แต่เขาบอกว่ามีดอกสีส้มด้วย แต่ยังไม่เคยเจอนะครับ ดอกสีส้ม นี่นะครับ ฝัก ต้น ก็ ถ้าไม่สังเกตก็คิดว่า เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่ง เป็นพุ่มเล็กๆข้างทาง เผอิญมันออกดอก แล้วมีข้อน่าสังเกตคือตรงนี้ฝักมัน เลยครับ เลยต้องไปถามเขาว่าเป็นต้นอะไร ก็คือบอกว่าต้นเป็นสังกรณีหรือฟางตุดแฉะ นะครับ ก็บริเวณนี้เห็นอยู่สองสามต้น นะครับ แต่ ที่อื่นก็ยังสงสัยอยู่ เพราะมันต้นเล็ก เล็กกว่านี้มาก ข้อสังเกตมันเห็นตรงนี้ง่ายๆนะครับ เลย เลยจึงรู้ว่าเป็น ต้น สังกรณี เดี๋ยวไปดูด้านสรรพคุณนะครับ มาดูในด้านสรรพคุณของต้นสังกรณีนะครับ ต้น ต้มดื่มกับน้ำเป็นยาบำรุงกำลังนะครับ ในส่วนของประเทศไทยเนี่ยใช้เป็นยาถอนพิษไข้การผสมกับยาอื่นๆ เป็นยาดับพิษร้อนแก้พิษไข้นะครับ เป็นยาแก้ไอ รส ของ รากจะมีรสขม ต้มดื่ม เป็นยาแก้ร้อนในกระหายน้ำนะครับ ดับพิษร้อน ลดความร้อนภายในร่างกายนะครับ เป็นยาแก้ไข้หวัดใหญ่ ในในข้อมูลที่ได้ค้นมานะครับ ต่างประเทศอินเดียนี่เขาใช้เป็นยา ปรุงเป็นแก้ไอนะเป็นยาแก้ไอ ทางพื้นบ้านอีสานเนี่ยใช้ต้นนะใช้ต้นนำมาต้มดื่มเป็นยาแก้ไอ เป็นเลือด นะครับ ใช้ทั้งต้น ใบ แก้อาการ คออักเสบ นะครับ แล้วก็แก้วัณโรคปอดนะครับ สรรพคุณอื่นนะครับช่วยขับปัสสาวะแก้ปัสสาวะพิการ ต้นใช้ดอง เหล้าบำรุงกำหนัดนะครับ ดับน้ำคาวปลานะครับต้นตำรับอีกตำรับหนึ่งคลอดบุตร ของสตรีนะฮะ ก็ ต้นนี้นะครับ สรุปง่ายๆก็คือเป็นยา บำรุงกำลังนะครับที่ หมอยาเขา ลงไว้นะครับผมก็มาเจอนะครับมาเจอนี่ต้นนี้ นี่ดอกถ้าจะแก่แล้ว สีม่วง อันนี้ผมว่าผมต้องขุดไป ทำพันธุ์นะครับทำพันธุ์ เพราะว่าป่าบริเวณนี้ถึงหน้าแล้งจะมีการจุดเผา กลัวจะตายและหาไม่เจอแล้วอนาคตนะครับก็ต้องขุดเอาไปนะครับ สักหนึ่งต้น เพื่อเพาะพันธุ์ นะครับ ก็คลิปนี้ก็มาแนะนำต้นสังกรณี นะครับเป็นยาบำรุงกำหนัดนะครับอย่างดีลองดูนะครับ ว่า ใช้ได้ผลประการใด ผมก็จะลองเหมือนกันนะครับขุดไปสักต้นหนึ่ง ทำยานะครับอีกตัวอีกต้นหนึ่งก็จะ ใช้ ในการ เพาะทำพันธุ์ขยายพันธุ์นะครับ ก็คลิปนี้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ